สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับผมต้อมอินเตอร์นักคิดนักคำนวณนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับมาพบกับการคำนวณและวิเคราะห์เลข2ตัวล่างนะครับ เลข2ตัวล่าง และสำหรับผลงานงวดที่ผ่านมานะครับ คลิปล่างของเราก็ค่อนข้างดีทีเดียวนะครับ เลขเด่นก็เข้านะครับ สูตรทุกสูตรก็เข้านะครับดับคู่ชุดก็เข้านะครับ ดับตัวเดียวก็ดับอยู่นะครับ ผลงานของเราจัดว่าดีทีเดียวครับ ดีทีเดียวเลยนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ให้การสนับสนุนและติดตาม คลิปของเรามาตลอดนะครับ แล้วก็ขอฝากเพื่อนๆสมาชิกไว้นิดหนึ่งนะครับ ยังไงก็ช่วยกันไลค์ช่วยกันแชร์นะครับ ช่วยกันแชร์คลิปแล้วก็ช่วยกันบอกต่อด้วยนะครับ เอาละครับ ทีนี้เราก็มาดูผลงานกันงวดนี้เลยนะครับ สำหรับสูตรที่1นะครับก็ได้เด่น 0 1 2 3 4 5 นะครับ 0 1 2 3 4 5 นะครับ จะต้องมา 10 หน่วยล่างอย่างน้อย 1 ตัวนะครับ อย่างน้อย 1 ตัวนะครับ ท่านที่ซื้อหวยถ้าไม่มี 0 1 2 3 4 5 รับรองครับ ไม่ถูกหวยนะครับ ส่วนชุดดับของสูตรนี้นะครับ ก็ดับตามด้านล่างนี้นะครับ แต่ขอย้ำนิดนึงนะครับสำหรับชุดดับนะครับ ให้ดูตอนสรุปตอนท้ายนะครับเอาตอนสรุปตอนท้ายเป็นเกณฑ์นะครับ ในการเอาไปตัดนะครับ ตามสูตรนี้เราเป็น ตัวประกอบเฉยๆนะครับ ตัวประกอบเฉยๆนะครับแล้วเดี๋ยวมาดูกันต่อในสูตรที่2เลยนะครับ ว่าจะได้เด่นเป็นเลขตัวไหนนะครับ เอาละครับสำหรับสูตรที่2นะครับก็ได้เด่น2 3 4 5 6 8นะครับ2 3 4 5 6 8จะต้องมาข้างล่างอย่างน้อยนะครับอย่างน้อย1ตัวนะครับท่านที่ซื้อหวยแล้วไม่มี2 3 4 5 6 8นะครับรับรองไม่ถูกหวยแน่นอนข้างล่างนะครับไม่ถูกหวยแน่นอนข้างล่างส่วนคู่ดับของสูตรนี้ก็ตามด้านล่างนี้เลยนะครับ ก็ขอย้ำอีกนะครับย้ำอีกนิดนึงนะครับว่าสำหรับคู่ดับนะครับหรือดับคู่เงินนะครับให้ดูตอนสรุปตอนท้ายนะครับดูตอนสรุปตอนท้ายเป็นเกณฑ์นะครับเป็นเกณฑ์ที่จะใช้ในการนำไปตัดนะครับนำไปตัดนะครับให้ดูตรงนั้นเป็นหลักนะครับส่วนแต่ละสูตรเนี่ยนะครับเป็นแค่ตัวประกอบเฉยๆนะครับให้ดูเฉยๆว่าถ้าสูตรนี้มาเนี่ยตัวดับก็จะดับได้ตามนี้ตามนี้นะครับหวังว่าทุกๆท่านคงจะเข้าใจนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อนะครับในสูตรที่3นะครับว่างวดนี้สูตรที่3ของเราจะให้เด่นเป็นตัวไหนนะครับ เอาละครับสูตรที่3ก็ได้เด่น0 4 5 7 8 9นะครับ0 4 5 7 8 9จะต้องมา10หน่วยล่างนะครับอย่างน้อยที่สุด1ตัวนะครับ ท่านที่ซื้อหวยไม่มี0 4 5 7 8 9รับรองนะครับไม่ถูกหวยแน่นอนใช่ไหมครับไม่ถูกหวยแน่นอนนะครับส่วนชุดดับของสูตรที่3นี้นะครับก็ดับได้ตามนี้เลยนะครับ ดับได้ตามนี้เลยครับ แล้วก็ขอย้ำอีกนิดหนึ่งนะครับสำหรับชุดดับนะครับให้ดูตอนสรุปตอนท้ายเป็นเกณฑ์เท่านั้นนะครับให้ดูตอนสรุปตอนท้ายเป็นเกณฑ์เท่านั้นตรงนี้เป็นแค่ตัวประกอบของแต่ละสูตรเท่านั้นเองนะครับว่าสูตรนี้เนี่ยถ้าได้เด่นเลขนี้ชุดดับจะเป็นชุดไหนนะครับหวังว่าเพื่อนสมาชิกทุกท่าน คงจะเข้าใจตรงกันตามนี้นะครับผม แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับในสูตรที่4นะครับว่าสูตรที่4งวดนี้ จะได้เด่นเป็นเลขอะไรและตัวไหนเอาละครับ นี่แหละครับสูตรที่4งวดนี้ได้เด่น1 2 3 5 6 7นะครับ1 2 3 5 6 7จะต้องมา10หน่วยล่างนะครับอย่างน้อย1ตัวนะครับอย่างน้อย1ตัวนะครับ1 2 3 5 6 7ท่านที่ซื้อหวยเลขล่างถ้าไม่มี1 2 3 5 6 7รับรองครับ ไม่ถูกหวยแน่นอนครับไม่ถูกหวยแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าจะซื้อเลขล่างต้องติด1 2 3 5 6 7ไว้ด้วยนะครับ อย่างเช่นว่าท่านไปซื้อ0 4 0 8 0 9อย่างนี้ไม่ถูกหวยหรอกครับเพราะไม่มี1 2 3 5 6 7หวังว่าทุกๆท่านคงจะเข้าใจนะครับส่วนชุดดับของสูตรนี้นะครับก็ตามด้านล่างนี้นะครับตามด้านล่างนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า สรุปแล้วเนี่ยทั้ง4สูตรเนี่ยเราจะจับเด่นเป็นตัวไหนนะครับจับเด่นเป็นตัวไหนนะครับแล้วเราเต็งตัวไหนมากที่สุดนะครับเดี๋ยวมาดูกันเอาละครับ จาก4สูตรนะครับก็เราสรุปมาก็ได้เด่น2 3 4 5นะครับ2 3 4 5ซึ่งตรงนี้นะครับงวดที่แล้วเราก็ ให้เต็งเข้านะครับ1 5 6 7ใช่ไหมครับรู้สึกว่าถ้าจำไม่ผิดนะครับ งวดนี้ก็ให้เด่น2 3 4 5เพราะฉะนั้น ถ้าท่านไปซื้อหวยถ้าไม่มี2 3 4 5เป็นไงครับ ไม่ถูกหวยครับไม่ถูกหวยนะครับเพราะฉะนั้นจะต้องมี2 3 4 5ติดด้วยนะครับข้างล่างนะครับ นะครับส่วนใหญ่มันจะมานะครับมันอาจจะไม่มาก็ได้นะครับแต่ผมก็มั่นใจว่า2 3 4 5น่าจะมา1ตัวนะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูกันต่อว่าถ้า2 3 4 5มาเนี่ยจะจับคู่กับตัวไหนนะครับซึ่งงวดที่แล้วเราก็จับคู่ให้เข้าด้วยนะครับตรงนี้นะครับเราก็จับคู่ให้เข้าด้วยนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า2 3 4 5มาจะจับคู่กับเลขตัวไหนนะครับเอาละครับ2 3 4 5มาจับคู่กับเลขตามนี้เลยนะครับถ้า2มาก็จับคู่ได้ตามนี้นะครับถ้า3มาก็จับคู่ได้ตามนี้นะครับถ้า4มาก็จับคู่ได้ตามนี้แล้วก็ถ้า5มาก็จับคู่ได้ตามนี้นะครับ เอาเลยครับท่านสามารถนำเลขดับหรือชุดดับนะครับมาตัดให้เหลือน้อยชุดได้นะครับมาตัดให้เหลือน้อยชุดได้แล้วท่านจะ ทราบเลยว่างวดนี้สมควรจะซื้อเลขตัวไหนดีนะครับ โอเคนะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าเราเต็งชุดไหนมากที่สุดนะครับ2 3 4 5เนี่ยเราเต็งตัวไหนมากที่สุดนะครับเดี๋ยวมาชมกันต่อครับ เอาละครับจากเด่น2 3 4 5นะครับเราก็ดึงเด่นมา2ตัวได้เด่น2กับ5นะครับเราชอบ2กับ5นะครับส่วนตัวนะครับ2กับ5มันอาจจะไม่มาก็ได้นะครับแต่ดึงให้ดูว่าชอบสุดก็คือ2กับ5นะครับและคู่ชุดก็ตามนี้เลยนะครับตามนี้เลย4ชุดตามนี้เลยนะครับอย่าลืมกลับตัวด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับกลับตัวด้วยนะครับ กลับตัวกันด้วยแล้วเดี๋ยวมาดูกันนะครับมาดูกันว่างวดนี้นะครับชุดดับ2ตัวล่างจะมีชุดอะไรบ้างนะครับแล้วเลขดับตัวเดียวเนี่ย จะดับอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวมาดูกันต่อเลยครับผม เอาละครับสำหรับชุดดับ 20 ชุดข้างล่างนะครับซึ่งผลงานของเราที่ผ่านมานี่ดับอยู่ตลอดนะครับดับอยู่ตลอดไม่เคยพลาดเลยนะครับก็ดับได้ตามนี้นะครับท่านสามารถนำเลขดับของเราเนี่ยไปตัด ชุดที่ท่านได้มานะครับตัดออกตัดออกตัดออกแล้วมันจะเหลือน้อยชุดนะครับ ท่านใดก็แล้วแต่นะครับที่ได้เลขมาและตรงกับเลขดับของเรานะครับไม่ต้องเล่นนะครับขอบอกว่าไม่ต้องเล่นนะครับรับรองครับกินนะครับกินไม่ถูกหวยหรอกครับ นะครับ ดับได้เลยครับดับได้เลยครับ ไม่ต้องห่วงนะครับดับแน่นอน 1,000,000% ครับเอาไปใช้ให้เป็นประโยชน์นะครับตรงนี้เอาไปใช้ให้เป็นประโยชน์ถ้าท่านได้เลขเด่นตัวไหนก็แล้วแต่มาตรงกับเลขดับของเรานี่นะตัดทิ้งได้เลยครับไม่ต้องไปเล่นมันนะครับตัดทิ้งได้เลยไม่ต้องไปเล่นนะครับรับประกันแน่นอน 1,000,000% ว่าไม่มาแน่นอนนะครับแล้วเดี๋ยวมาดูกันครับว่าดับตัวเดียวของเรา10หน่วยเนี่ยไม่มาข้างล่างงวดนี้เนี่ยจะดับตัวไหนนะครับซึ่งเราดับอยู่ตลอดนะครับเอาละครับเราให้ดับ1นะครับงวดนี้ดับ1นะครับ ท่านซื้อหวยข้างล่างไม่ต้องไปเล่นนะครับที่ติดกัน1เนี่ยไม่ต้องไปเล่นเลยนะครับตัดทิ้งไปได้เลยนะครับผลงานที่ผ่านมาก็เป็นตัวประกันให้อยู่แล้วนะครับว่าของเรานี่ดับอยู่ดับแม่นทีเดียวนะครับงวดนี้เราให้ดับ1ล่างนะครับ1ล่างนะครับอย่าลืมนะครับ ไม่ต้องไปเล่นนะครับถ้ามี1นี่ไม่ต้องไปเล่นเลยนะครับผม ก็ก่อนจากกันคลิปนี้นะครับก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับฝากผลงานของผมไว้ด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับแล้วอย่าลืมนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับท่านที่เข้ามาชมใหม่อย่าลืมกดติดตามนะครับท่านกดติดตามเนี่ยมันจะมีผลดีกับท่านตรงที่ว่าเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เรา อัปโหลดคลิปใหม่ๆขึ้นมานะครับท่านก็จะได้รับนะครับได้รับการแจ้งเตือนนะครับท่านไป กดตรงตัวระฆังด้วยนะครับตรงรูประฆังด้วยนะครับมันจะได้รับการแจ้งเตือนทุกครั้งที่เราอัปโหลดคลิปใหม่ๆนะครับ ยังไงก็อย่าลืมนะครับขอบคุณทุกท่านเลยที่ติดตามนะครับขอบคุณจริงๆนะครับแล้วเดี๋ยวมาพบกันคลิปหน้านะครับคลิปสรุปก่อนออกนะครับเดี๋ยว พรุ่งนี้จะได้พบกันนะครับอย่าลืมติดตามนะครับขอบคุณมากนะครับที่ติดตามสวัสดีครับสวัสดีครับ